I will always remember the day you kissed my lips.
ครับ สวัสดีครับ มาดูนะครับ มาดูความลี้ลับของ CVT เกียร์ CVT คันนี้เป็นของปี สองพันสิบสาม นะครับ กับการซ่อมเกียร์มาแล้ว เปลี่ยนเกียร์มาแล้วนะครับ และปัจจุบันนี้เกียร์วิ่งไม่ได้นะครับ เกียร์ไหม้ เกียร์ไหม้ทั้งลูกนะครับ ต้องมารื้อซ่อมใหม่ ก็เป็นค่าใช้จ่ายรอบสอง กับปัญหานะครับ ปัญหาที่เกียร์ CVT วิ่งไม่ได้ เอ่อ ล่าสุด ล่าสุดที่งานมาถึงเรานะครับ เราได้พบกับปัญหา เอ่อ รหัสโค้ดรหัสหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของ Input Turbine Input Turbine Speed นะครับ Input Turbine สั่งงานไม่ได้ เกียร์ก็จะวิ่งในลักษณะเกียร์สูง จะสั่นนิดนึงนะครับ เกียร์วิ่งลักษณะเกียร์สูง ทำให้เกียร์ไหม้อีกรอบหนึ่ง ออกตัวก็ออกตัวเกียร์สูง ปัญหาคือนะครับ คำสั่งของ Input Speed จะเห็นนะครับ พินที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือคำสั่งไฟเลี้ยงของ ของ Input Speed นะครับ Input Speed คืออยู่หน้าเกียร์ คือชุดปลั๊กนี้นะครับ คือนับจำนวนรอบความเร็วของหม้อเกียร์นะครับ หม้อ หม้อคลัตช์ชุดที่สวมกับ torque คือชุดแรกนะครับ นับความเร็วว่าจำนวนกี่รอบ ถึงจะสั่งให้เปลี่ยนให้เกียร์เปลี่ยนเป็นเกียร์อะไรนะครับ เชนเกียร์เปลี่ยนเป็นเกียร์อะไร คราวนี้คำสั่ง คำสั่งไม่มีนะครับ คำสั่งของ Input Turbine Speed ไม่มีของเซนเซอร์ A นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ กล่อง อี ซี ยู มีการไหม้นะครับ จะเห็นนะครับ มีการช็อต ช็อต แล้วก็ไหม้ทั้งหมด ซูมให้ดูใกล้นิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีการช็อตนะครับ ช็อตทั้งหมด ปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการเสียบสายสลับสายที่ผิดนะครับ ผิดคำสั่งก็เกิดการย้อนกลับมาที่กล่อง อี ซี ยู ครับ จึงทำให้เกิดความร้อนสูง เกิดการไหม้ของระบบ ในกล่องใบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไหม้ไป Input Turbine Speed ทำงานไม่ได้นะครับ เราจะแก้กลับให้กลับมาให้ใช้ได้ดังเดิม พร้อมกับการซ่อมเกียร์ นะครับนี่คือความลี้ลับของ CVT กับเครื่องมือเช็คโค้ดต้องละเอียด นะครับเพราะการซ่อมเกียร์อย่างเดียวเป็นอย่างเดียวอาจจะทำให้รถวิ่งไม่ได้ นะครับฝากกันไว้ ฝากกันไว้นะครับกับการซ่อมเกียร์ CVT ค่อนข้างต้องละเอียดนะครับซ่อมกันได้ทุกคน แต่ อาจจะซ่อมได้ดีเป็นบางคน นะครับฝากกันไว้ ใครมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็ปรึกษากันได้ครับผม ขอบคุณครับ